สวัสดีครับพบกับผม God Dragon นะครับผมโอ้เห็นไม้กวาดแบบนี้นะครับเห็นถนนแบบนี้คุณคิดถึงอาชีพอะไรเอ่ยมีอยู่หนึ่งอาชีพนะครับที่ต้องเสี่ยงทั้งอันตรายที่ต้องผจญกับกลิ่นเหม็นและอะไรอีกมากมายทายสิครับว่าเขาเหล่านั้นคือ อาชีพอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 ถูกต้องแล้วครับคนกวาดขยะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิถีชีวิตของคนกวาดขยะนั้นเขาทำงานกันในรูปแบบไหนเขาเริ่มสตาร์ทตั้งแต่กี่โมงและเขาเลิกกี่โมงเขาจะนอนวันหนึ่งเพียงกี่ชั่วโมงเองนะครับทุกๆคนกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมรักในสิ่งที่ทำและทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูเขาเหล่านั้นกันพร้อมกันหรือยังครับขอตัวแปลงร่างแป๊บหนึ่ง Let's go ถึงแล้วนะครับคราวนี้เราก็ต้องขอตัวแปลงร่างกันแป๊บหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเทศบาลนะครับนครรังสิตมากๆเลยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อให้เราได้ถ่ายทำในคลิปนี้นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับพี่ยูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้พี่ยูนกำลังเอารถจอดอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มลุยทำภารกิจโซโล่เต็มพิกัดกันเลย สวัสดีครับพี่ยูน
ครับ
ครับพี่ยูนครับปกติพี่ยูนทำอาชีพนี้พี่ยูนต้องตื่นกี่โมงครับพี่
ตื่นตี 2ทุกวันนะครับ
โอ้โหตื่นตีสองเลยเหรอครับตีสองผมยังไม่นอนเลยนะครับพี่ <laughs> แล้วอย่างนี้พี่ยูนจะได้พักผ่อนตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ก็ประมาณ5 โมง6 โมงเย็นก็ทานข้าวเสร็จขึ้นนอนเลยครับ
โอ้ ก็ถือว่านอนได้น้อยมากเลยนะครับพี่ยูนแล้ววันนี้ภารกิจของเราต้องกวาดกันตรงนี้ใช้เวลานานประมาณแค่ไหนครับพี่
ประมาณ3-4 ชั่วโมงได้ครับ
3-4 ชั่วโมงได้นะครับงั้นเราลงไปลุยกันเลยดีกว่าครับพี่ยูน
ได้เลย
แต่ก่อนอื่นนะครับ นักรบไม่พกกระบี่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมต้องหาอุปกรณ์คู่กายก่อนนะครับ นั่นก็คือไม้กวาดนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมพี่ๆนะครับ ต้องทำความสะอาดสิ่งสกปรกเหล่านี้ให้หมดนะครับ เพื่อความสวยงามของถนนของเรานั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เราได้อุปกรณ์แล้วนะครับ เราก็ต้องโกยขยะใส่ที่โกยนะครับ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ ให้มันเต็มนะครับผม ครับพี่ครับปกติพี่กวาดวันละกี่ชั่วโมงอะครับ
วันละ8 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
แต่ตี 2ถึง5 โมงเช้าค่ะ
โอ้โหเหนื่อยไหมครับพี่
เหนื่อยมากเลยค่ะ
สู้ๆนะพี่ครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
เย้ พี่ยูนครับพี่ยูนประกอบอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับพี่
เข้างานตั้งแต่ปี38นะครับ
โอ้โห นานมากๆเลยนะครับพี่ครับแล้วพี่ยูนเคยเจอกับปัญหาบ้างไหมครับ
ก็มีครับมีแทบทุกวันแล้วปัญหา
ปัญหา
เยอะคนรถไปจอดขวางทางขวางที่ทำงานบ้างอะไรครับ
อ๋อปัญหาเข้ามาทุกวันเลยนะครับพี่ยูน แต่พี่ยูนก็ต้องแก้ไขใช่ไหมครับพี่
ครับ
เคยมีปัญหาที่แบบแก้ไขไม่ได้เราคิดจะทิ้งงานเคยไหมครับพี่
ไม่มีครับก็ต้อง
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่ยูนพี่ยูนครับท้ายนี้ผมอยากจะให้พี่ยูนรบกวนฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่แล้วท้อแท้สักนิดหนึ่งครับพี่
ก็เราจะไปท้อเลยครับสู้ต่อไปเรื่อยๆเราจะไปคิดอะไรมากครับ
โอ้โหนี่เลยนะครับนี่คือพี่ยูนนะครับลูกผู้ชายตัวจริงของเราในวันนี้นะครับผมเย้ โห เหนื่อยมากๆเลยนะครับ เจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจราจรนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับ แต่พี่ๆทุกๆคนนะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ต้องต่อสู้กับปัญหาทั้งมลภาวะ ทั้งกลิ่น แล้วก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องอาศัยทีมเวิร์กสุดๆนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้ยไม่คิดเลยด้วยว่าจะยากขนาดนี้นะครับผมเพราะต้องเคลื่อนย้ายรถตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญพื้นที่จอดมีน้อยมากนะครับ แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทุกอาชีพล้วนมีส่วนสำคัญต่อฟันเฟืองในระบบสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้า One Day One Work นะครับจะพาคุณไปสัมผัสกับอาชีพอะไรเอ่ย แล้วพบกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย